หมออยากเน้นย้ำเลยว่าการรักษามะเร็งเนี่ยไม่ใช่ว่ารักษาไปแย่แน่นอนไม่ใช่ เรารักษาเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เพื่อวันหน้าที่ดีมากขึ้นครับ
เป้าหมายของศัลยแพทย์เต้านมคือทำให้เขากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้สมบูรณ์ที่สุด
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุขที่สุด
มีความมั่นใจเหมือนเดิม
ใช่ผู้หญิงเนี่ยเราต้องอยู่ได้ด้วยความมั่นใจด้วยไม่ใช่ว่าตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งทุกรายไม่ใช่
ใช่ใช่
หมอเราจะคุยกับคนไข้ว่าจำเป็นต้องตัดไหมถ้าคนนี้ไม่ได้จำเป็นต้องตัดเราก็อาจจะเลือกไม่ตัด
จากตอนที่แล้วที่เราคุยกันถึงเรื่องของมะเร็งเต้านม สาเหตุอาการแล้วก็วิธีการคลำเต้านมนะคะ สมมุติว่าคนดูทางบ้านคลำบังเอิญว่าเจอแล้วก็รู้สึกว่าผิดปกติละทีนี้ก็ต้องไปหาหมอไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพอไปพบแพทย์เสร็จเนี่ยวิธีการวินิจฉัยของหมอนี่ต้องยังไงคะคุณหม
ปกติเนี่ยก็จะเริ่มจากการทำแมมโมแกรมพอทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบกลับมาว่าก้อนเนี้ยหน้าตาเป็นอย่างไรมีความสงสัยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรถ้าแพทย์สงสัยว่ามันจะไม่ดีก็จะเริ่มมีการพิสูจน์ชิ้นเนื้อการพิสูจน์ชิ้นเนื้อเนี่ยนะปัจจุบันก็จะแนะนำให้ใช้เป็นการใช้เข็มเล็กๆเข้าไปตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการลุกลามไม่ให้เกิดการแพร่กระจายของตัวก้อนอะไรต่างๆโดยที่เป้าหมายในการตรวจเนี่ยก็คือตรวจเพื่อมันเป็นมะเร็งไหมอันที่2คือถ้ามันเป็นชนิดไหนซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่จะมาบอกว่าเอ้ยจะรักษาอย่างไรต่อไป
อวรเทพ ค่ะ บอกได้ด้วยไหมคะว่าร้ายแรงแค่ไหนหรือว่าเป็นระยะไหนอย่างเงี้ยค่ะหมอ
ระยะเนี่ยจะตอบได้ก็ต่อเมื่อเราทราบจำนวนว่ามีการลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่านะฮะถ้ามันมีการลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองระยะก็จะมากขึ้นซึ่งการลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองบางครั้งเนี่ยเรามองไม่เห็นในแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์แต่ถ้าเราเห็นเราตอบคนไข้เลยได้ตั้งแต่แรกว่า คนนี้เป็นระยะไหนนะครับ
ทีนี้พอเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งละคนไข้อะพอรู้เสร็จนี่สติแตกแล้วนะคะตัวพี่เองก็กลัวเหมือนกันวิธีการปรับตัวเองปรับพฤติกรรมการดูแลจิตใจตัวเองสภาวะอารมณ์ต้องยังไงคะหมอ
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยคิดว่าต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าเป็นมะเร็ง แล้วก็อย่าตื่นตระหนกกับมัน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาวิวัฒนาการในการรักษาไม่ว่าจะเป็นทั้งการผ่าตัดของอาจารย์วรเทพเอง
อืม ค่ะ
หรือการรักษาด้วยยาต่างๆเองมันก้าวกระโดดไปเยอะมาก อันดับที่2คือไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งทุกอย่างในโลกนี้จะพังทลายลง สมมติว่าเราเป็นมะเร็งระยะต้นๆ 1 2 3 มีโอกาสรักษาหายขาดค่อนข้างสูง แต่ระยะที่4เนี่ยถึงแม้จะรักษาไม่หายขาด ปัจจุบันเนี่ยพวกยาเนี่ยก็มีการพัฒนาไปเยอะ และคนไข้ก็สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ แล้วก็มีดำรงชีวิตได้ค่อนข้างยืนยาวครับ
อืม ยืนยาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ทีนี้วิธีการรักษาล่ะคะมีวิธีการรักษา กี่วิธีแล้วก็มีอะไรบ้างคะ
หลักๆเลยก็คงเป็นการผ่าตัด
อ่า
แต่ว่าก็จะมีขั้นตอนอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามา เช่นไม่ว่าจะเป็นเคมีบำบัด ฉายแสง การให้ยาต้านฮอร์โมนนะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่ณปัจจุบันจะมีเรื่องของการให้ยาเป็นกลุ่มภูมิคุ้มกันบำบัดเพิ่มเติมเข้ามา
ทีนี้สมมติว่าให้ยาหรือว่าอะไรคือระยะไหนเนี่ยเกี่ยวไหมคะว่าถ้าเป็นระยะ1-2ให้ยาแต่ถ้าเป็นมากกว่านั้นต้องผ่าตัด
คือปกติเนี่ยการให้ยาในมะเร็งเต้านมเนี่ยต้องดูก่อนระยะก่อน ถ้าเกิดระยะที่4เนี่ยการรักษาหลักๆเนี่ยจะเป็นการรักษาด้วยยา ซึ่งยาก็จะเป็นอย่างที่เราทราบกัน เช่น ยาต้านฮอร์โมน ถ้าเกิดเป็นมะเร็งเต้านมชนิดที่มีตัวรับฮอร์โมนที่เรากล่าวในตอนที่
ค่ะ
1 หรือยาเคมีบำบัด หรือจะมียามุ่งเป้า และสุดท้ายก็คือยาภูมิคุ้มกันบำบัด
อืม
ถ้าเกิดยังไม่แพร่กระจายนะครับ การรักษาเนี่ยจะประกอบหลักๆทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือจะเป็นการผ่าตัด อันที่ 2 คือการฉายแสง สุดท้ายเนี่ยคือการให้ยา
ฉายแสงคือคีโมที่เรารู้จักกันปะคะอันเดียวกันไหมคะ
ใช่อันคนละอันกันครับใช่การฉายแสงเนี่ยเหมือนการถ่ายภาพ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เพื่อให้ประจุ ต่างๆเนี่ยมาไปฆ่าเซลล์มะเร็งที่เรามองไม่เห็นหลังจากการผ่าตัดไปแล้วนะครับสุดท้ายคือการให้ยา
ค่ะ
การให้ยาในระยะที่ 1 ถึงระยะที่3เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบ 1 ก็คือให้ก่อนการผ่าตัด อันนี้เนี่ยเราอาจจะคาดหวังเพื่อลดขนาดของตัวก้อนมะเร็งเต้านมทำให้การผ่าตัดง่ายขึ้น หรือการผ่าตัดสงวนเต้านมได้ง่ายขึ้น อันที่ 2 คือให้ยาหลังผ่าตัด ยาหลังผ่าตัดอันนี้เนี่ยเพื่อลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำครับ
เรื่องให้คีโมล่ะคะอันนี้คืออยู่ในขั้นตอนไหนคะ
เรื่องให้เคโมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของยา ซึ่งเราจะให้ทั้งก่อนผ่าตัดหรือหลังผ่าตัดที่กล่าวไปแล้ว
อ๋อ อ๋อก็คืออยู่ในนั้น
ใช่ครับผม แต่จะไม่เกิน
อืม
6 เดือนครับ
ค่ะทีนี้สมมติว่าต้องผ่าตัดสงสัยมากการผ่าตัดเนี่ยคือเราตัดเต้านมทิ้งไปเลยหมายความว่าหลังจากนั้นสมมติว่าเราเป็นเราก็จะเหลือแค่เต้านมข้างเดียวเหรอคะหรือยังไง
ณปัจจุบันเนี่ยการรักษาจริงๆไม่ได้มีว่าต้องตัดนมเสมอไป
ค่ะ
การรักษาจะแบ่งเป็น2แบบ อันที่1 การผ่าตัดสงวนเต้า หรือการผ่าตัดเก็บนม นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจจะเฮ้ยสนใจละ
มัน
มันคืออะไรมันทำได้เหรอ
ได้ด้วยเหรอ ค่ะ
อันที่2คือการตัดเต้า อันนี้ทุกคนรู้อยู่ละ เป็นมะเร็งต้องตัดนม ถัดมาคือทางเลือกเสริมก็คือการรักษาหลังตัดเต้า บางคนอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องตัดเต้า ก็สามารถจะเสริมสร้างเต้านมขึ้นมาใหม่ได้
ไม่เข้าใจคำว่าเสริมสร้างคือสมมติเราตัดเต้านมออกไปแล้วอะคะพอเสริมสร้างคือหมายว่าเราต้องทำเต้านมแล้วก็หัวนมขึ้นมาใหม่ให้มันเหมือนกับของเก่าเหรอคะ
ใช่ครับ เป้าหมายของศัลยแพทย์เต้านมคือทำให้เขากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้สมบูรณ์ที่สุด
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุขที่สุด
มีความมั่นใจเหมือนเดิม
ใช่ ผู้หญิงเนี่ยเราต้องอยู่ได้ด้วยความมั่นใจด้วยไม่ใช่ว่าเดินมาถึงตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งทุกราย
ใช่ใช่
ไม่ใช่ หมอเราจะคุยกับคนไข้ว่าจำเป็นต้องตัดไหม ถ้าคนนี้ไม่ได้จำเป็นต้องตัด เราก็อาจจะเลือกไม่ตัด ถ้าคนนี้จำเป็นต้องตัด เราก็จะเสนอทางเลือกลองให้ กลับมาที่การผ่าตัดสงวนเต้านะคะ
ค่ะ
กับการตัดเต้า การผ่าตัดสงวนเต้าเนี่ยก็คือการคว้านเอาเฉพาะแค่ก้อนมะเร็งออก ข้อดีก็คือผู้หญิงก็ยังรู้สึกว่าฉันยังมีนมอยู่ ฉันยังมีหน้าอกอยู่ การผ่าตัดเนี่ยจะเป็นผ่าตัดที่ค่อนข้างเล็ก พักฟื้นเร็ว แผลเล็ก เจ็บตัวน้อยกว่า ข้อเสียก็คืออาจจะต้องมีการฉายแสงครับ
ทำไมต้องมีการฉายแสงเพราะกลัวจะกลับมาหรือว่าไงคะหมอ
เพื่อลดโอกาสการกลับเป็นซ้ำ แต่ถ้าอธิบายง่ายๆ ในเมื่อมันยังมีเนื้อนมเหลืออยู่ เราก็เอาแสงเนี่ยเข้าไปหยุดเซลล์ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรนิดๆหน่อยๆ อยู่ภายใน ที่ณวันนี้มันยังไม่ใช่มะเร็งเนี่ยเราก็ไป freeze เขาไว้เพื่อลดโอกาสในการกลับเป็นซ้ำ
ทีนี้สมมุติว่าพี่ฟังพี่ก็รู้สึกว่าถ้างั้นเราตัดเต้านมออกไปแล้วมาเสริมหน้าอกดีกว่าเพราะยังไงมันก็คือเหมือนกับเอาเนื้อร้ายออกไปหมดแล้วมันไม่มีโอกาสกลับมามันน่าจะดีกว่าไหมคะตรงนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
โอเค เมื่อกี้เนี้ยเราพยายามจะบอกว่าเราอะทำเล็กๆเพื่อให้เราเจ็บน้อยที่สุด
ค่ะ
พักฟื้นเร็วที่สุดแล้วก็หายเหมือนกันซึ่งสุดท้ายมันเท่ากันกับการตัดนมเพราะฉะนั้นทำไมเราต้องตัดนมล่ะ ถ้าในเมื่อมันเท่ากันตั้งแต่แรกทีนี้ถ้าเราจะมาเสริมนมถามว่าตัดบวกเสริมใช่มันคือช้อยส์ที่ดีนะแต่คนไข้ก็จะต้องเจ็บตัวมากที่สุดเพราะต้องตัดนมแล้วยังต้องมาเสริมนมอีกซึ่งเจ็บตัว
ค่ะ
double
สมมติว่าเราเลือกอันที่2อะแต่มันทำให้มะเร็งมันมีโอกาสกลับมาแต่อันที่3ก็คือไม่กลับเพราะว่าเราได้ตัดเนื้อทิ้งไปแล้วอันนี้ถูกไหมคะ
ไม่ถูกขนาดนั้นครับถึงแม้เราจะ
อ๋อ
ตัดหน้าอกทิ้งไปแล้วก็ตามนะคะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะกลับมาไม่ได้
ก็ไม่ได้บอกว่าจะกลับมาไม่ได้ครับสามารถกลับมาได้ค่ะ
ทีนี้ ทีนี้การเลือก1 2 3คือขึ้นอยู่กับคุณหมอประเมินถูกไหมคะวินิจฉัยคุยคู่กับคนไข้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ค่ะอันที่หนึ่งก่อนเลยถ้าเราเก็บนมได้ไหมเก็บนมได้ไหมก็จะต้องมาดูว่าก้อนใหญ่ประมาณไหนเมื่อเทียบกับสัดส่วนของหน้าอกคนนั้นอันนี้คืออยู่ที่คุณหมอผ่าตัดที่จะประเมินคนคนนั้นว่าเขาคนคนนี้สามารถเก็บหน้าอกได้ไหมเก็บเต้านมได้ไหมถ้าเก็บได้หมอเต้านมเกือบทุกคนพยายามจะนำเสนอการเก็บเต้านมให้คนไข้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ถามคุณหมอทั้งสองท่านค่าใช้จ่ายในการรักษาเวลาเราเป็นมะเร็งเต้านมอยากให้คนทางบ้านรู้อะค่ะว่ามันแพงไหมคะแล้วแพงไม่แพงมันขึ้นอยู่กับอะไรแล้ววิธีไหนที่แพงอย่างเงี้ยค่ะเผื่อคนที่เขาเป็นอยู่เขาอยากจะรู้
โอเค จริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะเข้ารับการรักษามะเร็งได้ในทุกโรงพยาบาลของรัฐอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่ามันก็จะอยู่ที่ความสะดวกสบายของแต่ละบุคคลมากกว่าว่า
อา ค่ะ
เรารู้สึกว่าโรงพยาบาลนี้ช้านะไม่ชอบอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ว่าการรักษาตอนนี้คือสิทธิ์ที่เรามีมันครอบคลุมใช่ไหมคะหมอ
ใช่ครับการรักษาหลักคือครอบคลุมทั้งหมดแต่อาจจะมีการรักษาเสริมบางอย่างที่อาจจะครอบคลุมไม่ทั้งหมดซึ่งตรงนั้นจะต้องคุยกับคุณหมอที่รักษาของเราอีกทีหนึ่งครับ
อา ค่ะ อืม
สำหรับในเรื่องของยาเคมีบำบัดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยในสิทธิ์อย่างที่อาจารย์วรเทพได้กล่าวไปเนี่ยทั้ง30 บาทเนี่ยหรือข้าราชการเนี่ยก็สามารถเบิกจ่ายได้ทั้งหมดรวมถึงยาต้าน HER2 เนาะสำหรับคนไข้ที่มีตัวรับ HER2 ที่มากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงยาต้านฮอร์โมนก็สามารถเบิกจ่ายได้ทั้งหมดครับ
อ้อ ดีดีมากเลยค่ะวิธีการรักษาอื่นๆล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคีโมหรือว่าเรื่องของการฝังแร่อย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยการรักษาอื่นนอกเหนือจากการผ่าตัดหลักๆของเต้านมเหมือนที่กล่าวไปแล้วคือ1ก็คือยาเคมีบำบัดอันที่2คือการฉายแสงต้องบอกว่า2ตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดในการรักษามะเร็งเต้านมส่วนหนึ่งเหมือนกันเอามาเริ่มจากการฉายแสงก่อนการฉายแสงเนี่ยเหมือนการถ่ายภาพ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเราจะถ่ายประมาณสัก25 ครั้งเป็นต้นนะครับถ่ายทุกวันเพื่อให้แสงเนี่ยประจุเนี่ยไปฆ่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นโดยปกติเนี่ยคุณหมอผ่าตัดเนี่ยอย่างเช่นคุณหมอวรเทพเนี่ยพยายามจะกว้านเนื้อมะเร็งออกให้หมดอยู่แล้ว
อืม
แต่บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเช่นเซลล์เล็กๆที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยออกไม่ได้
อา
คราวนี้ตรงนี้แหละฉายแสงเนี่ยจะเป็นตัวที่มาฆ่าช่วย
ไปช่วย
ลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำมากขึ้น
อืม
ผลข้างเคียงไม่ได้เยอะมากครับอาจจะเป็นผลข้างเคียงเพียงแค่ชั่วคราว
ผลข้างเคียงคืออะไรคะ
นะครับ ก็จะเป็นผิวในบริเวณฉายแสงอาจจะคล้ำขึ้น
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเหมือนเราถ่ายภาพเหมือนเราอาบแดดนะครับ
อา
ผิวตรงนั้นอาจจะคล้ำขึ้นเราทาโลชั่นหลังจากที่ฉายแสงเสร็จปุ๊บประมาณ1เดือนผิวจะกลับมาเป็นปกติครับ
อืม
ใช่อันนี้ก็คือไม่กดภูมิคุ้มกันอะไรด้วยสบายมาก
ค่ะค่ะ
อันดับที่2คือยาเคมีบำบัดหรือยาเคโม
ที่คนพูด
ที่คนกลัวกันต้องบอกว่าที่ให้เนี่ยในยาเคมีเนี่ยในระยะต้นนะครับก็จะมีอยู่2แบบ
ค่ะ
แบบที่1คือก่อนผ่าตัดเพื่อลดขนาดของตัวก้อน
อืม
ทำให้ผ่าตัดสงวนเต้านมได้ง่ายขึ้นนะครับแบบที่2คือให้หลังผ่าตัด
ค่ะ
เพื่อลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเวลาผ่าไปแล้วไม่รู้ว่ามันมีเซลล์มะเร็งบางอย่างมันอาจจะหลุดไปในต่อมน้ำเหลืองหรือเส้นเลือด
อืม
ตรงนี้ยาเคมีจะมาช่วยเรา
อา
ทำให้ลดโอกาสการแพร่กระจายได้ในอนาคต
ค่ะ
รวมถึงลดโอกาสการกลับมาได้
การกลับมา
คราวนี้คนก็กลัวว่าหูได้ยาเคโมเราจะเป็นอะไรไหม ต้องบอกว่ายาเคโมปัจจุบันเนี่ยเป็นยาสมัยใหม่ละ
ค่ะ
ผลข้างเคียงส่วนใหญ่น้อยมาก
มีอะไรบ้างคะที่เป็นผลข้างเคียงที่
คือ1คลื่นไส้อาเจียนคลื่นไส้อาเจียนปัจจุบันเนี่ยมียาป้องกันทำให้บางคนที่หมอให้มาเนี่ยไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเลยนะครับหรืออาจจะมีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับอันที่2โอกาสการติดเชื้อได้ง่ายนะครับแต่ว่าการให้ยาเคมีของเราเนี่ยเรามีการปรับตามน้ำหนักส่วนสูง
อืม ค่ะ ของคนป่วยใช่ไหมคะ <coughs>
รวม ถึงเราดูสมรรถภาพทางร่างกายของผู้ป่วยด้วยว่าสามารถรับเคมีขนาดนี้ได้ไหม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยอัตราการติดเชื้อก็ค่อนข้างน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายคือเรื่องผมร่วง
ค่ะ
อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ายาเคมีสูตรที่รักษามะเร็งเต้านมเนี่ยจะทำให้ผมร่วงได้แต่ว่าผมร่วงเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวหลังจากที่เคมีครบเนี่ยผมจะกลับขึ้นมาดกดำอาจจะดกดำมากกว่าเดิมนะครับ
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็เหมือน reset ระบบตัวเองใหม่คนไข้ก็จะแข็งแรงกว่าเดิม
อื ม
หมออยากเน้นย้ำเลยว่าการรักษามะเร็งเนี่ยไม่ใช่ว่ารักษาไปแย่แน่นอนไม่ใช่เรารักษาเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็เพื่อวันหน้าที่ดีมากขึ้นครับ
อืม อยากทราบนวัตกรรมใหม่ๆในการรักษาโรคมะเร็งเต้านมมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็มียาที่เรียกว่ายามุ่งเป้าหมอจะขอเท้าความนิดนึงก่อนในสมัยก่อนเนี่ยมะเร็งเต้านมชนิดที่มีตัวรับ HER2 ที่เคยบอกไป
ค่ะ
ในตอนหนึ่งนะครับว่าตัวนั้นเนี่ยพยากรณ์โรครุนแรงมากคือใครเป็น HER2 เนี่ย ต้องเริ่มทำใจแล้วเพราะว่าค่อนข้างดุ จนมีการพัฒนายาที่ชื่อว่ายาต้าน HER2 หรือยามุ่งเป้าขึ้นมาทำให้พยากรณ์โรคที่ดุเนี่ยกลับมีคุณภาพชีวิตที่ยืนยาวดีมาก
ค่ะ
แล้วก็ยุบลงเร็วมากนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาตัวนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับและที่สำคัญเริ่มเอามาใช้ก่อนการผ่าตัด
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้ก้อนมันสามารถยุบมากจนบางครั้งเนี่ยให้ไปประมาณสัก4รอบเนี่ยก้อนที่จากใหญ่สมมติมา5เซนเนี่ยอาจจะไม่เหลือเลยก็ได้
อ้อ
ใช่ซึ่งคนกลุ่มนี้ถ้าได้รับยา พวกนี้และตอบสนองเนี่ยแล้วก้อนยุบลงจนไม่เหลือเซลล์มะเร็งเหลืออยู่เลยเนี่ย จะถือว่าเป็นคนที่มีพยากรณ์โรคที่ดีมากเลยทีเดียวครับ
แล้วต้องผ่าตัดไหมคะถ้าให้แล้วเล็กลงขนาดนั้นก็อาจจะไม่ต้องผ่าตัดแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ยังจำเป็นต้องผ่าตัดอยู่ครับใช่เพราะผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็นการรักษาหลักในมะเร็งเต้านมระยะต้นครับ
อ๋อ ค่ะ
ขอเสริมว่าการผ่าตัดที่ว่านี้ก็จะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆถูกไหมคะจากตอนแรกเนี่ยเราเริ่มบอกว่า5เซนเวลาเราตัดเราก็ต้องตัด5เซนแต่ตอนนี้เหลือแค่
อา ค่ะ เซน
1มิลหรือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วเพราะฉะนั้นการรักษาคือแค่เพียงแค่เอาไอ้เล็กๆที่มองเห็นเนี่ยออกมาทดสอบว่าเขาไม่เหลือแล้วจริงๆนะถ้าเขาไม่เหลือแล้วเราก็จบแค่นั้นเลยครับ
ค่ะ อืม อยากทราบข้อแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องการกินอาหารถ้าเกิดเราเป็น
สิ่งที่หมอสังเกตและสิ่งที่จะหลายๆอย่างเนี่ยคือ
ค่ะ
คนที่กินอาหารชนิดเดิมซ้ำๆสมมุติเราไปกินแจ็คพอตตัวเนี้ยมีปัจจัยกระตุ้นมะเร็งแน่ๆล่ะพวกนี้มันจะสะสมเพราะการเกิดมะเร็งเนี่ยมันต้องมีปัจจัยเสี่ยงอันดับหนึ่งจนถึงจุดที่มันทำให้เซลล์มันกลายพันธุ์ไป
อา อา
ดังนั้นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือพยายามกินอาหารที่หลากหลายเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆเพื่อกระจายความเสี่ยงไปเรื่อยๆเพราะวันใดปัจจัยเสี่ยงไม่ถึงจุดก็ไม่เกิดมะเร็งอันดับที่2คือเรื่องสมุนไพร
อืมค่ะ อาอันนี้ดีนะคะกินอาหารให้หลากหลาย
ใช่ครับอันนี้ที่สำคัญเลยนะครับสมุนไพรเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อมะเร็งแต่สิ่งที่หมอกังวลคือบางครั้งมันเกิดโทษได้
ยังไงคะจริงๆสมุนไพรมันน่าจะเป็นประโยชน์ไหมคะอา
ใช่ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเชื่อว่าสมุนไพรเป็นประโยชน์อันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสมุนไพรไทยก็ค่อนข้างดีนะครับหลายๆอย่างเนี่ยก็ผ่านองค์การอาหารและยานะครับแต่สิ่งที่มันอาจจะเกิดโทษได้เช่นถ้าเกิดเรากินมากจนเกินไปหรือสมุนไพรนั้นเนี่ยมีสารปนเปื้อนเช่นมีส่วนผสมของสเตียรอยด์อยู่เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อา
ก็อาจจะทำให้เกิดปัจจัยเสี่ยงระยะยาวได้นะครับซึ่งก็มีคนไข้หมอหลายๆคนพอไปใช้สมุนไพรตับเกิดอาการอักเสบมาก็ไม่สามารถให้ยาอะไรต่อได้แล้วหรือสมุนไพรบางชนิดเนี่ยที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์อยู่กินไประยะยาวเนี่ยก็ก่อให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้เช่นกัน
ค่ะ สุดท้ายคุณหมอทั้งสองท่านมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคนที่ดูรายการอยู่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านม
ของผมขออนุญาตฝากว่าอันที่หนึ่งคือเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องตัดนมเสมอไปนะครับอยากให้เข้ามาคุยกับคุณหมอก่อนเพราะว่าเราสามารถที่จะทำให้คนไข้คนนั้นยังมีหน้าอกอยู่ได้ถ้าคนไข้คนนั้นกลัวเรื่องของการตัดหน้าอกนะครับ
ค่ะ
สำหรับผมนะครับก็ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกลัวการรักษา อยากให้มาปรึกษาหมอก่อนบางครั้งเนี่ยตัดอย่างเดียวอาจจะไม่ต้องฉายแสงหรือเคโมก็ได้แต่บางครั้งถ้าเกิดตัดแล้วต้องฉายแสงหรือเคโมก็อยากเน้นย้ำว่าปัจจุบันเนี่ยการรักษาเนี่ยมันเจริญไปค่อนข้างเยอะละผลข้างเคียงน้อยประสิทธิภาพดีนะครับ
สูงวัยใจแซ่บวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอธเนศและก็คุณหมอวรเทพนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมกับเราในวันนี้ค่ะต้องขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านนะคะขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ั
บ
บ
วันนี้สูงวัยใจแซ่บนะคะเล็กแล้วก็คุณหมอทั้งสองท่านต้องขอลาไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ